สวัสดีครับ วันนี้มีแอปดีๆมาแนะนำเป็นแอปตัวนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วเน็ตของเราครับให้แรงขึ้น โหลดได้ทาง Play Store นะครับ กดที่ Play Store และพิมพ์คำว่าอินเทอร์เน็ตครับ พิมพ์ตามนี้เลยครับ เป็นแอปตัวนี้นะครับ พอค้นหาเสร็จให้ดาวน์โหลดและติดตั้งครับ พอติดตั้งเสร็จให้กดเปิดครับ หลังจากนั้นให้กดมาหน้าที่สองครับ เพื่อทำการอนุญาตครับ กดเลยครับ ให้กดอนุญาตครับ แล้วกดกลับครับ ก็เสร็จสิ้นครับ ทำการกดมาหน้าแรกเพื่อสตาร์ทกดเพื่อกด Start Booster ครับ กดเลยครับ รอบูตให้เสร็จครับ พอเสร็จสิ้น ก็รอครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้เน็ตของเราก็จะแรงขึ้นครับ ขอบคุณครับ